สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมรถ Suzuki Celerio นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆครับ เพราะว่าเครื่องเล็กมาก เครื่อง พัน ซีซี หนึ่งพัน ซีซี คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ รถบ้านแท้ๆเลย มือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากครับ เจ้าของเก่าที่ขายเพราะว่าครอบครัวใหญ่ขึ้นก็เลยเอาคันนี้มาเทิร์นกับ Suzuki Ertiga นะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่ง รถสวยมากครับ ยางยังใช้ได้อีกหลายหมื่นโลนะครับ รอยซีลประตูเดิมๆเลยนะครับ สวยมาก มีแอร์แบ็กข้างคนขับนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ประหยัดน้ำมันมากครับ ขับในเมืองน่าจะได้ประมาณ ยี่สิบ โลลิตรนะครับ อยู่ที่การขับขี่ด้วย ถ้าขับช้าก็ยิ่งประหยัด
ก็คล้ายกันเลยเหมือนทุกเพลงมันแต่งมาให้เธอ
คันนี้ไม่สี่หมื่นสองนะครับ
ฉัน
สี่หมื่นสองพัน
แต่พอไม่มีเธอคิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉัน
ได้จอทัชสกรีนนะครับ เจ้าของเก่าติดมา มีกล้องหลังด้วยครับ กล้องหลังเดี๋ยวต้องไปปรับข้างหลังนิดนึง ให้ชมห้องเครื่องเกียร์มาเกียร์ธรรมดาข้อดีคือประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันมาก แล้วก็การซ่อมบำรุงนี่ ถูกมาก แล้วก็ทนมากครับ เครื่องยนต์สามสูบจะเดินเดินเบามีอาการสั่นอย่างนี้เป็นธรรมชาติอยู่นะครับ เครื่องของเครื่องยนต์สามสูบ จะไม่เหมือนสี่สูบจะเดินนิ่งกว่า หัวน็อตไม่เคยขยับนะครับ หัวน็อตแต้มจากโรงงานป้ายแดงมายังอยู่ครบนะครับ หัวน็อต นี่ครับ หัวน็อต พวกนี้หัวน็อต แก้มไม่เคยแกะนะครับ หัวน็อตแก้มไม่เคยแกะ สีห้องเครื่องไม่เคยทำนะครับ คานเดิม สติกเกอร์อยู่ครบ ไม่มีรองพ่นสีนะครับ หัวน็อตไม่เคยแกะนะครับ หัวน็อตเดิมเลย สีแต้มหัวน็อตอยู่ครบ mark ตำแหน่งเดิม นะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบ ไม่มีรองพ่นสี แก้มไม่เคยแกะนะครับ หัวน็อตไม่เคยขยับ สีห้องเครื่องเดิมๆเลย ติดฟิล์มไฮคูมารอบคันนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมาก รอยซีลเดิมเลย เบาะข้างหลังสามารถพับได้นะครับ บรรทุกของได้เยอะมาก Book service อยู่ครบ รถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ คู่มือการใช้รถอยู่ครบ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากครับ เป็นรถกรุงเทพนะครับ ไม่ใช่รถน้ำเค็ม นะครับ การเข้าศูนย์ รอยซีลเดิมๆเลยนะครับ ประตูรอยซีลเดิม ฝากระโปรงฝาท้ายซีลเดิมหมด อันนี้ ครับ รถใหม่มาก ก่อนออกเราจะขัดเคลือบสีให้อีกรอบนึงนะครับ จะใหม่กว่านี้ จะเงามากกว่านี้อีก